เอากราบทักทายสวัสดีสวัสดีพี่ที่กำลังติดตามการรับชม สวัสดีตอนแรกทุกคนได้ตอนนี้ย้ายมาที่พักใหม่นะ อยู่ตามประจัน สว่างหูสว่างตาฮ้อนแก้เชื่อนี่นะเอาเอา เขาปะท้องกับมาน้อยสองไอ้น้องเพิ่นออกไปหาแล่นคือเก่านะ คอยอย่างว่า จะไปอาบน้ำก่อนทุกคนเลยไม่ได้อาบน้ำสองคืนละ <laughs> มันมีน้ำอาบมานะเห็นว่าอาบอยู่หัวตีพุ่นละ พอดีรถจักรนายผ่านไปชิวเพิ่นมาจักเพิ่นไปทางเลยแล้ว นี่ เอารถจักรไปเลยไป ไปอาบนะ อาบอยู่หัวตีพู มุงเพื่อเรียบร้อย นี่บ่อนอยู่กับเปนี่บัดนี่
บนใหม่มาได้ไม่ได้บนใหม่ได้
เออ มาได้มันหมูบ่เคยนี่นะ
มันมูได้บนแรงนี่
ก็เคยมันหมูนอนนี่นะ
ค่อยล่ะนี่ไหนนี่
อยู่ไหนโหก็เดี๋ยวนอนอยู่นี่ อาบน้ำพุ่นละไก่เติบทุกคนประมาณอยู่หลักหนึ่งได้บ่หลักหนึ่งได้เนาะ
อืม
แถวนี้มันมีน้ำ รถก็จอดพาไว้นี่ คันนี้แม่นรถในพาดไปเชี่ยวเฉยก้อยเข้าหานี่ เอารถเสียแล้ว
ครับเดี๋ยวนะ
เออ ตกใจคว้าเลยหาบนเจ้าจอดรถหารถวีเห็น นี่ฮอดโอตีแล้วนี่เดี๋ยวสิลงไปดินน้ำเขา พันกองทุกคนเลย มาทองเมา เอามาไรเม่นมาเช้าเนี่ยมันมานบุไปตู้น้ำเขาก่อน จะคำสองคำเพื่อสิมาดน้องก็ได้
นี่มาเอาเลยตับมาเอาเลยตับได้เว้ย
คนทุบมันได้เลย น้ำมันมีพี่ ห้าวไปจะมานอนเจ๊ด่านมีหลายคนนอนแล้วเนาะ
คนละมาเนาะ
เพิ่มมากก็นอนเพิ่มมากก็นอนแถวนี้นะ ไปหาบัด โอ้ไปหาอยู่หากินมาพูหมอชุมคอยนอนบ่คือเก้า <laughs> เพื่อจะหากินกลับคืนมาก็ไม่ง่าย น้องลอย พูดคือผุดพูด แดงจะลงแท้มื้อนี้นะ มีคนนอนอยู่ทุกคนเลย บ่แม่นซ้ำ บ่แม่นเขาว่าสอนซ้ำ
ฮัลโหลฮัลโหล
เพิ่น
ได้
โอ้ทันหมอเพิ่น
หมออันบ่
นอนทั้งเลย
มันดับจันนี่
กิน
เชื่อเล่นนะ
กินแล้วได้ด้วยปีนกันจนหัน
กินละ
กินแล้ว
โอ้ก็แต่ว่าหลายตัวก็โด
แต่ก็เหาะเขานะทำเป็นไร
เออตัว
นี่บุษบาตะปะนี่
ไก่ก็ได้
ใกล้พอ
แล่นก็ได้
เฮ็ดคนดาวนะมันน้อย
เขาสอนแน่นอนเชื่อกับที่สอนนะ
ไปตีมันเด้อ
ก็ได้มาเม่นเช้าเนี่ย
เขาไล่เงินบ่
อืม
เห็นแต่มาเขาตอนเขามาเท่านั้นได้
เออ มาได้เม่นมา
มาก็มามานี่ที่เดี๋ยวมานี่นะ
ฮะ
มามานี่ที่
ไปเลาะกันนี่ทุกคนเลย หาเขาไปซ้อนมานี่ ก็นี่ว่าเขานอนอยู่หันได้พันมีแมน ทีมงานเขาว่าวาดเพิ่น เจ็ดคนเขาว่า <laughs> ในภาพไปเชี่ยวก็นอนน้ำเขาแหละเขาเนี่ยย้ายขึ้นไปตามประจันพุ่น เอารถจักรไปท่า เดี๋ยวพุ่นหากมาตะบานได้
มาโต
อืมหัวตีอยู่นี่ เขาที่ชอนนอนนะ แต่ว่าจะพบเขาลูบอยังกับออกไปหาละแรงแล้ว
ย่านแต่ไปหาเฮ็ดนั่น
งามเนาะยามนี้เนาะ มาเบอร์ไม้เขียวไปหมด โอ้เมาไรเม่นแล้วผัดได้แล้วผัด ไปเอิ้นมันมันเว้า ไม่ เมื่อพอเมื่อทาละ
บ่บ่จะค่อยมาเอาดอกนะ
ยังนำทางทางไม่กัน มือพวกไม่นะ
เนาะ
หาเดียวอยู่
เราบ่ค่อยมาเอาเรา
เอิ้นก็มีเห็นมันว่าได้เม่นแล้วกับเมื่อเลย
อันนั้น
ง่ายจะดีบ่
ง่ายเลย
โอ้มันเม่นนี่เนาะ
พบเป็นว่าไปเมื่อเมนต่อ
เอ็มเอ็มก็มา
พนอพันเข้าเข้าไป
อ่าโคโค่มาวันนี้เนาะ
ยังดอนถือบ่
เยอะล่ะ
นี่เนาะตีนมันนี่ตีนเม่นเนาะ
มันไปที่นี่มันไปนะ
เอานะเอา
หืม
บ่เอาบ่
เอาแม่คนดีวานนะตีนนั่น
พอน
เอาไม่ให้คนนี้มานะ
คนดีวานนะ
มาได้พ้นนะ
เออตีนั่นบ่
เออ
อืม
พูดละข้างก็พอแล้ว
แล้วไปเพาะนะ
ได้
โอ้ไปเลือกมาเนาะชูเนาะ
ครับบ่นอนนี่ น้ำครับน้ำ
เฮ็ดเพาะ ว่า โตจำแจ้งกี่ก็มาคือ
ว้าโด
จำแจ้งกี่ก็มาคือเว้ย คนมา
ตามใจก็มาเกิด
ประกายไป
ทำมา
อันนี้มาชนมือมีมือนะ
อยู่ว่าเขาสารบัญชีเนยเมื่อได้ ได้ชีแล้วเมื่อได้วันนี้
โอ้ท้องโม่เอาเลยบ่ ขอบเจอเด้อขอบเจอเด้อ มาเอาชิ้นเม่นทุกคนเลย อัน ท้องคนเว้าเมื่อเช้านี้ไปเล่นเม่นกับจันกงเราไม่ไรละมาเลย จันกงไรพอดีเว้า จานได้ละ เพิ่นเว้าไปเจอกยกกยกพุ่นมีดเชื่อได้ใช่ มานี่มีดพุ่นได้ เขาแบ่งเฮ้อ ไปเลยโคกินแรง มานะแรงกับมันเนินยังพ่อแล้วท้องหอกินข้าวเล่น ยังเล่นยังหอ
อยากกินบ่
เออจะกินชีนี่แหละ ตกก็ได้ผลนี่มันนี่ มือตะคืออยู่ เอาน้ำกาถือว่าอ้ามแล้วทุกคนในปันนี้ อาบเป็นคนกังเชอเลย อ่ะจะได้เลาะเมื่อที่พักแล้วบัดนี้ พาเมื่อเลยมุดผลมาละ โอ้ตกแท้เลย มื้อนี้นี่ มีไปด้านแรกก็ได้ทุกคนได้อาหารก็ได้ละ <laughs> ได้อาหารแล้วนี่นะ ไปก็เมื่อแต่มีพอพอด้วยคือผลไปเลยเนาะ
อีพอ
อืม เฮ้ยมันตัวโอดบ่นะ เบอร์ตอง ที่มันตัวโอดได้ นะฮะ
กินมันก็ตัวมันมัน
มีคนบ้านมันคอยแล้วเขาไปแล้วเขาเข้ามารีผลนี่ผลเอิ้นแล้วก็ไป เขามาหาอยู่หากินน้ำเดียวทุกคนแต่เขาล่มไปนอนอยู่แถวแก้มเต้าก็แล้ว มาหาแรงก็เดียวรถไถชาบขั้น มาชิปโต คนสี่คน เลิกเฮา
ฮะ
นอน
นอนแล้วครับมา
ไม่จะไปแล้วแรงไงเนาะ
ไปกับนอนแล้วอย่างนี้นะ
ถ้าไปการเนาะ
อ่ะ
ถ้าไปการมันแรงเอา เฮา ไม่ได้ไปหาแรกกับมานมานยันมาลึงกับท้องอยู่ทุกคนเลย
ยืนเดินเห่าไป
ในเมนเลย จะชินเมน นึ่งเข้าเว้ย
อะไรนะ
เลย
สิเลอเลยนะ
เล่นเบิ่งแน่ขาลอยมาละ
ร้อย
เออราบแล้วมันนี่นะ
ลาบละ
ราบแล้ว
มีพอไปเลยนี่
เจ้าโซนเด้อคอยมาป่าเถอะนะเงา
ให้กินวะจ้ะ
เย่เย่เย่
กินชิ้นเม่นเลย
อืมมันผ่านกับพันเกตนั่น
เออ
ไปอาบน้ำก็ได้กินชิ้นเม่น อืมพันเกตได้กินอยู่
คนมาไปเชื่อก็ได้ว่าอยู่
เช้าไป
เฮ้ยเลยกินเลย
โคกินนะ
โคกินบ่
อ่ะ
โคชุบน้ำ
ชุดน้ำมีแห้งการแรงนี่
สอดแจ้งว่าบ่แรงนะ
ไอ้คนทำเนี่ย
อ๋อ สอดแจ้งบ่
คนไปตกก็จะแจ้งคนตกก็มา
จีผ้าไปสอดแจ้งนะพุ่นแกมเตาพุ่น
ได้ไปบ่
โอ้ยชายเลาะขึ้นมามีลุ้นอยู่ได้ กระถางได้
แต่เที่ยงคืนก็มาเฮ้ยจะนอนนะ
อืม เออไปเที่ยงคืน
โย ไปดึกด่าจะนอน
ไปที่ว่างประมาณสิบโมงนี่พอดี สอดแจ้งเลยจะมาฮอตบอดนะแจ้งกับประมาณสี่ห้าโมง
เนี่ยไปตรงนั้นเถอะ
ใกล้ป้าหาแล้วเมื่อเช้าแคมบอดนี่นะ
หันบ่
อืมไม่หลายเติบไปเขาเฮอกันทุกคนเลยนี่ ชิ้นเน้นๆทั้งหมดเนาะ
มีขี้โต๊ะ
มันจะเป็นชิ้นแล้วเนาะ
อืม
เมนนี่มันจะเป็นชิ้นแล้วทุกคนเลย
กินแล้ว
ชิ้นมันจะมัดมันคือชิ้นหมูป่ากันเลยชิ้นหมูป่าจะคักแล้ว
แย่งข่าววิจี้
ได้บุเดียวเด็กได้หลายกว่านี้
ต้น
อืม
แย่งข่าววิจี้
เอาได้บุแรงเด้อ
มองกันไปจี หมูแรกกันเห็นสิจัดเธอ
หมูก็คือเดียวกันเฮาวิจี้มันก็เป็นนั้นเลย
เขาบอกเอา
มาตามใจเธอพันเกตเพิ่น เฮ็ดเป็นเพชรเว้ย ขั้นน้อยเพิ่นมักเป็นเพชรน้อย
บัวนะ เมื่อจะ มีแล้วผัดผักแน่นอน
เนี่ยนะครับมาล่ะ
ตำบ่เละบ่เลย ยันเพชรมันหลายพวกละ
ทำ
ยันมันน้อยไปกินไม่ได้
เจอพักมันจะนี่เชื่อลายนะ
เห็นเด้อ ได้อยู่ได้ พักเพิ่นนี่นะเงี้ยพักกูนี่นะพักเขาท้องนะ
พักนี่ก็เชื่อบ่พักนี่ก็ <coughs>
เชื่อพักห่อบ่เชื่อพักภูกะ
ไม่เชื่อได้พักคำพูดเยอะ
อืมมีแนวเนาะ
เห็นเนี่ยมัน เชื่อแต่อันนี้ล่ะ
เด็กเก่ง เก่งไหมโคเมนจะพักภู โอ้เฮงก็งามไหมเนาะ
เฮ้ยเปิดชดมากินนี่
ของไม่ทั้งหมด
บวงไหม
มาเถอะนะมาเถอะนะหาวีแล้วนี่
เขารักเขาว่า
เออมันไม่เด้
งามเนาะ
อืมหอมแล้วหอมแล้วเป็นแต่เชฟแล้ว อื
ตกตกยา
เตรียมกินมดนี่ก็
ตกก็นอน
อันนี้ปิ้งแล่นที่
ตื่นมาเช้ากินห่อ
เฮ็ดแห้งไว้อุ่นมาอุ่นอีกกับนกคอนี่
ห่อมันไม่กินอยู่มันนี่มีได้แต่
มันสูงแล้วทุกคนเลย
ยังมีผ้าเมื่อรถก็มีได้ก็ห่อ
มันนี่ก็เมยคักเด้อชอกโตเลย แต่แต่ตัวม้วนมันมานะมาผ้าอาบน้ำเตวีไปช้ำนอนพารถ ตื่มน้ำนี่ เดี๋ยวมันพดจังน้อยออกไปหากินข้าวกินน้ำทุกคนเลย
แจกเอาก่อนเด่นดงดงดงเราก็จะ
มาฝรั่งขึ้นมานอนไม่ได้มันเลย ไปการว่าอะไรไหนเลย ดูพาบอล
ไป บนมีตก
พาบอลเด้อนี่เด้อ
ฝนตกกะพาบอน
<laughs> ห่าน มีรอดแล้วผลนะฮือฮือฮือไปอยู่ แกงกระชุกแล้วบัดนี้
เออแบบนี้เข็มถึมนี่คือโล
อันนี้เป็นเลิศเลยนะอ่านเลย
นกคิดแน่นแดง
จำน้อยพอนะจำกิโลตัก กินไว้ครับนอนได้ฝนตกฝนตกนี่
ยังไม่ได้นอนยังไม่ได้
เราพลังก็เยอะละที่แต่บิตักเล่นมหาโลด
เริ่มได้มูได้จำมันได้ก็ไม่ได้มูไปแล้วแต่มันได้ฮะ
เออ ยามไหนเมาได้เมาหมด
เออ
อ่า
นั่น
อ่าอ่า
วอลเมิดได้มันได้ ไม่ได้ค้างคาไปได้ เอ้ากินข้าวลูกหลานเนี่ยให้กินมานี่ซีนเมนลูกหลานมาหาอยู่หากินมาสี่คนปืนสี่บอก มา มาห้าโต หกหกโต ได้กินต้นน้ำมันอะไรดึกกัน
เคยกินไหมเนี่ยเคยบ่ มีแต่กินปิ้งกัน
เป็นเลย
อืมกินเมน
อืมแซ่บดีหน่อย
อืม
เออหรือ
กินกันยากอ่ะ
เอามาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแรกนะมันนี่ กิน แต่เป็นแน่เนาะ
มาเด้อมาเด้อวันนี้เราแต่เว้นตอนที่เคยมาป่ามา
ที่นี่ตะเวนอยู่คำระเบิด
ข้าวไม่กันนะซ้ำเฮ็ดเอารถ อู้
ฟ้าวกินนะมื้ออื่นฟ้าวเมื่ออีก
อืม อืมฝนมืดขึ้นมาขึ้นมา เมื่อมื้ออื่นบ่
เมื่ออื่นแล้วมันไม่ได้ก่อนละ
ก็เดี๋ยวอยู่ต่ออีก
อ้าวภาษาเลย
เงาผู้ชายมีผู้ชายไปเจอบ่
มีเดี๋ยว
เมื่อคอนะ
อยู่นายแล้ว
เฮ้ยแล้วไปเนาะ
อืมให้แล้วครับ
ก็จะมาหาผู้สาวแล้วที่นอนละ
มีเจอบ่
นี่เลย
อืม
มา
โยคือเดียว
จานคอนเพิ่นมาโฮมพระข้าวน้ำเอียวมื้อนี้
มาเลยพี่น้องเลย
มาแต่ทางเลย
มาตูดด้วยนะฮะ
เชื่อเล่นนะ
แล่นอยู่แต่บ้านมั้ย
ก็เลยมาแกงน้ำเดียวนี่ เพิ่นมากิน แกงกระเหาะอยู่พี่
โย ก็เหาะไปนะ
<laughs> เม่น
เออ
เม่นหมูทองปลาไหลแล้วพัด เล่นนี่
เออ
ได้แล้วเล่นนี่
มาป่า
โย่บ่บ่ตู่ตู่ไปนำมาดอ
เรียกว่าได้ยัง
เออ
ได้ใช่
โย
ได้ยัง
มินโอดานี่มีน้ำอยู่
ถูไม่ไหลละมัน
เฮ้ย
นี่ล่ะ เอาลายโตนึง
อืม
ลายโตคือไม่ได้
มือเลย
มันได้
มื่น
ยังไม่จักมือ
อืมจักอยู่ โอ้
ก็ได้เล่นหกเจ็ดโตนึงเมื่อไม่ได้ได้คนพลาย
ลืมยากไหมน้อง
เนาะลูกลูกลายยำ ถ่ายให้เบิ่งกัน โทษครับคือว่า
ตายละ
ตายละ
เอาเลิกก็ กินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวหมูแดงยังรุ่นใหม่นะไปหาการหาเยอะหมดเลย รับละ โอ้ผ่านเกมนอนอยู่ ไปไปไปการไป
ไป ตอนเป็นนึงก่อน
มันจะดึงก่อนบ่ เดี๋ยวไปท้อง จักรปาด ปาดลายต่างแดงอยู่น้องก็ เดี๋ยว กินกาแฟอ้อมไปหาก้างก่อนทุกคนเลย ไปนั้นมันจะผลห่ำนะ ไปนี่ใครเนี่ยแต่ตอนนี้ก็ผลยิบเลยตอนนี้นะ ขอกินกาแฟแล้วเยอะนอนรับทุกคนเลยมีเยอะนอนขอลอกว่าไงล่ะ แต่การนี่
ยิกเลย ยิกยิกยิกเลย มันอยู่แล้ว
อ่าต่อ ฮ้อนคักขนาด
ฝนจะตกอย่าไปเชื่อดวงดาว รักสาวๆอย่าไปไว้วางใจ
ตัวปะ เอ้ยตัวหางกระปา ตัวแม่บ่
ดู
ว้าตัวแม่บ่กระไร
ไม่เห็น
ดูเข้มยากตัวแม่มันง่ายนึง
ปัญญาหัว
ง่ายเข้มบ่เนี่ย
เขากินไป ไปการแถวด่านซาดน้อยๆเธอใดเนาะเฮ้ยเนาะ ก็คือจริงบ่
เฮ้ยทางลัดไปนี่นะไปหาหญิงไปที่ได้ไปคือ
เออ จำไปใช่ไหมสัตว์นะ
กินกาแฟกาแฟไปแล้วปัดนี่ ที่จะออกไปหากายก่อนไปกับบ่ทองนะทุกคนเลย ไปเลาะโอ้ยใช่คือค่อยว่าเอาแหละกระทั่งติดตามมั้ง ออกการกับบ่ทองมันสิมานแล้วบ่ปกตินี่ไปกับเพื่อนนี่มานได้ สิไปน้ำเดียวบางก่อนแต่เฮงได้ไปไปน้ำเดียวนะ เลาะลงไปพุ่นละเก่งน้ำเต้าเลาะโอ้ยชาลงไปหดชุดพวกกับขึ้นลงมา แต่ย่านแต่ผลห้ำเท่านั้นแหละทุกคนเลย มุดผลนี่ก็มันนี่ มาเฮา <laughs> เอ้ามานี่มากับรุ่นนี่แหละ ขอปุ๊ขอยิงปุกปักปักอยู่ ช่วงนี้นี่ บ้างนี่ชุดลายมันกินไม่เงี้ยว บางแดงบางใน บางร้านนี่ไม่ค่อยมีบางค่อยนะ มีก็มีเป็นบางจุด มีจะมีแต่มันมีแบบบางจุดอยู่แถวหนองตู้เนาะเขามาขอมาเห็น แถวน้ำประจันนี่น่ะ ปีได้ปีกายมียิงเสียงมันฮ้องอยู่ แต่ตกมาปีนี้มียิงเสียงมันฮ้องเนี่ยเขาเอามาแล้วไปจัก กับอยู่พวกแกมเต้าก็มีกระเหาะหม้อก็มีแถวนั้นเลย แถวนี้มีมีแถวด่านนี่มีแต่กระเหาะแดงนี่ เนี่ยแต่ถ้าดงเป๊ะนี่น่ะเหมาะนี่ อืม เหมาะบ่ ยันผลห้ามมันอยู่นี่กะ เลยนี่ มาละ
มาละ
โอ้
เย็นอมแล้วนี่
โอ้จานคอนเฮ็ดเลยเอาแต่หัวแรงแท้
เกือบ เกือบสามโลได้
ขี่ล้อกลเนี่ยนะเฮ้ย
กิโลก้นแล้วเนี่ยยังมานเนี่ยนี่
มีห้องได้สามโลสิ
ฮะ
สองโลไป
สองโลปลาย
สองโลครึ่ง
อืม
ได้ได้สองโลครึ่ง
มันกินมาไหมบ่
วันนั้นมันอยู่ อันนั้นหันมาอะไรอึดอัดอึดอัดอยู่เลยก็อยู่มง
บักฝรั่งหูจักขึ้นอยู่บ่ หืม
ยังกินข้าวละลาอยู่ตกมาเมื่อกี้เย็น
เออ
ตูตู
เฮ้ยเจ้าทางน้องพี่เราผู้
เขานะเขาพวกโย
เออปุ่งปุ่งอยู่ไม่ยิงเห็นมั้ยจัก
มันไม่ได้ ลืมธงอองนั่น
มานอนก็ได้นะเฮ้ยสามี
เออมันเอาธงก่อนมานี่
อ๋อ ไปเอากับพาว่าจะเราใช่ได้ไง
ไปนางก้อนตัวนะ
ฮะ มีมือส่ง
ตัวไทยไพ่หุงนะ อาจารย์ทำก้นมันเลย
ไป ไปก่อนทุกคนเลย โอ้เฮาหักเอาหมู่มาอันอามานะ โคมาไหมทุกคนเลย คงมาไผ่คงมาเงี้ยวบ่อึด แต่ว่ามีเนื้อเข้า มีเขาเจ้าไปก่อนแล้วไปจักเห็นห้อยเกิบอยู่ประมาณสองคนนี่แหละ ยังตามทางนี่นะ เดี๋ยวสิเลาะลงห้วยนี่ เลาะตามทางอยู่บนรอดเดี๋ยวมันมีเนื้อนี่ ขับไปก่อนเลย หาการกระจกก่อน มาพบเขาเจ้าพอดีทุกคนเลย เขาว่าได้ยินเสียงฝ่านห้องในเชิงนี้สองโต ตรึงห้องเชิงนี้ตรึงห้องเชิงนี้ เดี๋ยวสิเลาะเลาะผมก่อนเลาะตามโค้ยนี่แหละ ก็มาก็พอดีเขาพ่อเห็นย้อนไม่ได้ยิงมันเห็นกัน โตนพร้อมเขา มากินมาอย่าง วันนี้บนดงบนเหล่าเฮิงเติบ มามาหนูวายนะ
ขอแห้งเลย
แห้งละ ข้าวทองลงเท่านึง
เล่นน้ำ
ลงทาง
เมื่ออีหลีไปนั่นเพื่อนก็พาแต่ลงมา
<laughs>
เจ้าเจ้าไม่ได้มาแต่หึงเลย
หนูวายก็มดเอาเนาะมดทนหนูวายอยู่นี่
อืม มามีมาไม่ได้ดิ
นี่จะกี่ชบมัน พอดีมันยูไปเลย
อืม
ฟ้าลองเอาทางไหม
ถ้าเอาทางขึ้นไหมนี่
<laughs> บนปหกทุกคนตุยก็แม่นอยู่ตุยแต่เก้าพุมันหกมันคนมีโล เอาหาการนั้นการไกลว่ะ อยู่พาบนปหกเลย สเก้าโลโหย โอ้ยพอไปขึ้นตุยว่ะ บางทีพอไกลพออัน เม่นมาเคยนะก้อนนี้ มาก้อนนี้ได้เม่นตัวนึงตุย นกข้อเป็นแต่พอแต่ใช่ได้พอ ใกล้ชะลายนะไกลนะ ตามนี้นะ ยิ่งกันนี่กับนี้มามันนำไม่ได้ทุกคนเลย <laughs> แล้วมาไล่ครบเอา เดินไปเดินมีผ้ามา ได้เฉย มันค่อยมีมาใหม่อยู่เนาะ
มีมาไหม บ่ได้มีมาไหม ว่าสัตว์
ใกล้ลายแถวนี้นะ นั่นดีมีพอมันคุกพวกละ
นั่นคือพ่อเนื่อง
ทางเลยมาฮอนที่พักแล้วทุกคนเลยประมาณไปเติม ได้แต่หนูวายแหละ พอทองเพิ่นกับพ่นนอนแล้วพ่น เฮ้ยมาไปเติมบ่
นานไปยิงนกบาทหนึ่งข้าไม่เห็นตกจะตกผู้สาวยังมาหาชอบ
เฮ้ย นกไปเลย
ทั้งนกเผลอยัง
ตัวใหญ่บ่
ทั้งค้างถึง
ใหญ่บ่
ใหญ่เถิบ
เขาสังเกตไปเนาะ
ยักมาไม่เห็น
เออแล้วก็ยิงป่องๆนะมันอยาก โอ้ยยิงเข้าแล้วบัดนี้เดี๋ยวมื้อนี้ก็หาอยู่หานอนพักผ่อนก่อนนะ นี่ก็ดึกพอสมควรประมาณตีหนึ่งตอนนี้นะ ถ้าติดตามเบิ่ง ขาพันเกตเขาสิมานหรือบ่คอยกับบ่ทองนี่มานแต่หนูวายตัวนึงนะ มันมีคอยพอเนื้อทุกคนเลยบนป่าจะพัดนั้นป้าตัวเมยกับเมยแข้งขาจนจะลอย มาฮอนบอดนะแยกทางเดียวกับวีพอไปเลย อ่ะจะได้ก็หานอนก็มันนี่มื้ออื่นเช้าละยังว่าเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ไม่มีผู้ใดทุกคนเลย ก็จะได้ขอจบลงวันนี้เลยก็เข้ามาพบเจอ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามและการชม คลิปหน้าทุกคนเลยวิดีโอหน้าพบพอได้ไหม